สวัสดีครับ กลับมาพบกับคุณครูมักนายหรือคุณครูนายน้อย อีก EP ที่ 3 แล้วทุกคน เนาะจาก EP ก่อนหน้านั้นที่เราพูดว่าการเป็นครูต้องทำยังไง แล้วการเป็นครูหมายถึงอะไร อันเนี้ยเราวันนี้ เราเคยสงสัยไหมว่า แล้วทำไมคนเขาถึงอยากเป็นครูกัน แต่วันนี้เราจะมาพูดสิทธิพิเศษที่เป็นพิเศษตัวใหญ่ๆนะ เราจะไม่ลงรายละเอียดเดี๋ยวถ้าเกิดลงรายละเอียดเราจะมาลงรายละเอียดปลีกย่อย ให้ฟังในอีกต่อหนึ่งนะทุกคน แต่ทำไม เอ้า แล้วในเมื่อการเป็นครูหรือเป็นข้าราชการอื่นๆมันได้สิทธิอะไร อันดับแรกเลยคือทุกคนไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือว่ารัฐบาลก็หนึ่งคือสิทธิการลาทุกคน แล้วลามันก็จะแบ่งออกเป็น 11 ประเภทนะ อันนี้ขอพูดในเรื่องของข้าราชการครู แต่อันอื่นเราก็จะไม่พูดถึง แล้วก็เดี๋ยวเราจะค่อยมาพูดใน part ต่อไป สิทธิที่2คือสิทธิรักษาพยาบาล พูดง่ายๆคือรักษาพยาบาลไม่ว่าจะเป็นของตัวเองของลูกของลูกได้ ถ้าเกิดจะไม่ผิดประมาณ 20 หรือ 21 ปีนี่แหละบรรลุนิติภาวะแล้วก็เบิกไม่ได้ แต่ของพ่อแม่ของคู่สมรส แต่คู่สมรสก็ต้องจดทะเบียนนะทุกคนถึงจะได้ 3 อันเนี้ยคือ secret เลยที่แบบแม่เราทำประจำเพราะเราทำประจำคือสิทธิค่าเลี้ยง ดูบุตร ซึ่งสามารถเบิกค่าใช้จ่าย ในค่าเทอมได้จนถึง 25 ปีบริบูรณ์นะตั้งแต่อนุบาลถึงมันจะเบิกไม่ได้เต็มจำนวน แต่เบิกได้ดีกว่าเบิกไม่ได้ไหมทุกคน สมมุติว่าเราไปเรียนเอกชน ค่าเทอม 30,000 แต่เราเบิกได้แค่ 18,000 เราก็แค่เสียค่าส่วนต่างไป มันก็จะเป็นการประหยัด ได้สำหรับเรา 4เนี่ยทุกคนรอคอยและ ตัวกับผมก็รอคอยเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าอยากเกษียณแล้วจ้าอยากเกษียณแล้วเนาะก็คือเงินทุนบำเหน็จบำนาญบำเหน็จพูดง่ายๆคือก็เป็นเงินก้อน แต่ถ้าเกิดบำนาญก็จะเป็นแบบ กินไปนานๆซึ่งบำเหน็จกับบำนาญจะได้ไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับอายุงานราชการขึ้นอยู่กับขั้น เนาะแล้วก็คูณไป กี่ปีก็ว่ากันอายุราชการไงก็ไปกี่ปีก็ว่ากัน และที่5คือสิทธิประโยชน์เกื้อกูลสิทธิประโยชน์เกื้อกูลอะไร เช่นเบิกค่าเดินทางไปข้าราชการแต่เราก็ต้องเข้าใจว่าถ้าเกิดเบิกค่าเดินทางไปข้าราชการตามระเบียบแล้วมันก็ ไม่พอแต่มันก็ดีกว่าที่เบิกไม่ได้เลย2ค่าเช่าบ้านค่าเช่าบ้านส่วนมากของสังกัดอื่นเบิกได้แต่ของสปท.อะ จะเบิกได้เฉพาะแบบ ไปเป็นรองเป็นผอ.อย่างเงี้ยแต่ก่อนอ่ะ 4,500 ไหมอันถ้าเกิดจำข้อมูลผิดขอโทษด้วยนะคะแต่ตอนที่เราเจอผอ.คนเก่าเขาบอกว่าได้ 6,000 แล้วก็คือขยับขึ้นมา เนาะแล้วต่อมาก็คือเงินตอบแทนปฏิบัติ การนอกเวลาต่างๆสังกัดอื่นอาจจะมีแต่สปท.ไม่มีนะจ๊ะ สังกัดอาจจะมีแบบโบนัสอาจจะมีแบบบาบาบาแต่สปท.เนาะด้วยความที่ เยอะแล้วถ้าเกิดให้หมดทุกคนก็คือไม่มีเงินบริหารประเทศแน่อ่ะต่อมารถราชการบางสังกัดที่เป็นข้าราชการครูก็จะมีแบบรถประจำตำแหน่งหรือว่ารถของโรงเรียนไปนั่นไปนี่ส่วนข้าราชการสปท.ก็แทบไม่มีถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในโรงเรียนใหญ่ๆต่อมาก็คือ บางคนก็จะมีโทรศัพท์เป็นของส่วนรวมสิทธินี้แบบจะทำให้เรา มีคุณภาพที่ดีมากขึ้นส่วนตัวข้าพเจ้าก็คือ ชอบหลายๆอย่างของข้าราชการก็เลยมาเป็นแล้วก็ไม่ชอบหลายๆอย่างของข้าราชการเหมือนกันนี่คือพูดคร่าวๆคือขมวดคร่าวๆคือสิทธิหลักๆคือ1สิทธิการลา2ค่ารักษาพยาบาล3สิทธิค่าเล่าเรียนของบุตร4เงินบำเหน็จบำนาญ5สิทธิ อื่นๆที่มีประโยชน์เกื้อกูลกันเนาะพอเรารู้แล้วว่าสิทธิต่างๆเป็นไงเดี๋ยวเราค่อยมาลงลึกรายละเอียดกัน แต่ทุกคนคะมี1ก็ต้องมี2มีหัวก็ต้องมีก้อยมันก็เดี๋ยวเราจะมาพูดว่าแล้วทำไมบางคนไม่อยากเป็นครูแล้วทำไมบางคนถึงอยากเป็นครู ทุกคนมีเหตุและผล ที่ต่างกันมันขึ้นอยู่กับจุดโฟกัสของแต่ละบุคคล EP นี้ก็ฝากไว้เนาะอาจจะแบบช่วงเขินๆหามุมยังไม่ได้เลยเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆยังไงก็ฝากกดตามกดไลค์ให้ด้วยเข้ามาชมฟังไม่จบก็ไม่เป็นไรบ๊ายบายฝากครูมักนายแล้วก็ครูนายน้อยด้วยนะครับ